กรุณาใช้ทางออก2ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers for Pink Mall. Please take exit 2. Thank you.
กำลังจะกลับบ้านนะครับ ด้วย การ ใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพู ก็เรื่องของเรื่องคือวันนี้ไปทำธุระที่ ยูเนียนมอลล์มา ก็เลยนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย มาลงที่วัดพระศรี แล้วก็จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูกลับบ้านนะครับ จริงๆเมื่อเช้าก็ลองนั่งไปแล้วล่ะ นั่งไป ยูเนียนมอลล์ จากสายสีชมพูแล้วมาต่อสายสีเขียวก็จะงงๆหน่อยๆ แต่ว่า เดี๋ยวลองมาถ่ายบรรยากาศกลางคืนบ้าง อยากลองดูว่า กลางคืนเป็นยังไงนะครับ ก็เริ่มจากลงจากรถแล้วก็ ไปที่ทางออก2เนาะ เมื่อกี้น่าได้ยินเสียงประกาศกันนะครับ ก็ ผู้คนควักไขว่มากนะครับ นี่เนาะทางออก2นะ เนาะ ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่เขาจะมีป้ายอยู่ เดินไปตามทาง คือมันยังไม่เชื่อมกันดีนะ มันก็ต้องแบบเดินขึ้นเดินลง งงงเงงเงงนิดนึง โน่น รถวิ่งอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวเราต้องไปตรงนั้นแหละ ทีนี้ อยู่ที่ว่า เราจะยังไง เนี่ยจริงมีประตูเชื่อมกันได้อะไกลๆตรงโน้นเนาะ เห็นไหมรูปกรงเหล็ก แต่ว่าเขายังไม่เปิด ไปต่อ ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ นะครับ ต้องลงพื้นก่อน แล้วก็ ทำยังไงกับชีวิต ไปเรื่อยๆ ตอนลงก็ระวัง ตกบันไดนะครับ โอ้ ผมว่ามันค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่า ถ้าเป็น ผู้ใหญ่คนแก่วัยแม่ผมอย่างเงี้ย เหนื่อยเลย แต่เขาน่าจะมีลิฟต์แหละ แต่ว่าต้องไปเดินหาลิฟต์เราอีกทีนึง เนาะ แล้วนี่ ขึ้นไปสีชมพูต่อ ไปดูกัน เดี๋ยวไปมองหาลิฟต์ก่อน มีบันไดเลื่อนก็ได้แหละวัยอย่างผม แต่อยากรู้ว่าลิฟต์มันอยู่ตรงไหน อ่ะเจอละลิฟต์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะ ใครมีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์ เลี้ยวมาจอดกันได้เนาะ ดี นี่ลิฟต์นะครับ รถยนต์ ผมไม่แน่ใจว่าเข้าทางไหนนะ ลองหา ข้อมูลกัน นะครับ วนไปดูหน่อย น่าจะมีทางเข้าจากทางโน้น เนาะ ทาง ไหนสักทางหนึ่งแหละ อ่ะเรากลับไปขึ้นบันไดเลื่อนกัน โอเค เราลงมาจากตรงนี้เราต้องขึ้นไป ตรงโน้น อันนี้ครับ อันนี้ครับ มี คนมาถามทางนะครับ เราก็จะงงๆหน่อย เข้าใจแหละ เราเองก็ยังงงอยู่เลย อ่ะอันนี้ไปสายสีชมพู เนาะ นี่สถานีวัดพระศรี โอเค โอ้บันได สูงพอสมควรเลย เกาะดีๆนะครับ หมูไปวิวด้านนี้ คือตอนเช้าเนี่ยลองนั่งมาแล้วล่ะว่าเป็นยังไง ก็เลยคิดว่า ถ่ายสวนกลับตอนกลางคืนดีกว่าวิวมันน่าจะสวย นะครับ ทางเข้า อีก2 นาทีรถจะมานะครับก็ รอรถอันนี้จะนั่งกลับบ้านไปทางแจ้งวัฒนะ14นะครับ เดี๋ยวไปดักหัวขบวนดีกว่า เนาะ รอถ่ายแสงสวยกลางคืน นี่รถมาแล้วใกล้มาแล้วเห็นไกลลิบๆนะครับ ว้าว สวยมากเลยตอนกลางคืน ดีงามที่สุด โอ้โห
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก 30 วินาที The next train will arrive in 30 seconds.
นะครับ โอ้เนี่ยวิ่งเลียบไปกับรถยนต์เลย สุดยอด สุดยอด อ่ะรถมาแล้ว เดี๋ยวเราเดินย้อนไป นะครับอ่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระลงที่เหลือพร้อมกับบอก
หาตู้ว่างๆจะได้ดูวิว
ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ Attention, please queue up behind the yellow line at the yellow platform and allow our passengers ขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention, please move inside the train away from door area.
อยู่ตรงนี้ละกัน จะได้ดูวิว
Do not lean against fencing and hold slabs, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
นานหน่อยเนาะ เหมือนจอดรอคนก็โอเคนะครับเพราะว่า จุดลอยเปลี่ยนมัน ใช้ระยะเวลาเดินไกลอยู่แล้วถ้าเกิดพลาดนี่แบบ รอนานเลยอ่ะ มันประมาณ10 นาทีต่อคันนะครับปิดแล้วจะลองถ่ายจับเวลาดูว่า ใช้เวลากี่นาทีถึงสถานีแจ้งวัฒนะ14
สถานีต่อไป ราชภัฏพระนคร Next station ราชภัฏพระนคร
ประมาณ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
20:10
โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please offer your seat to children, pregnant women, or women wearing pregnancy tags,
กลางวันวิวสวยมากนะ
monks, the elderly,
มองไปข้างล่างอ่ะ
disabled, or other passengers in your need.
วิวสวยมากแต่กลาง คืนก็จะมืดๆหน่อย
Thank you.
แสงสะท้อนด้วยนะครับ ก็ ไม่ เขาเรียกว่า กะผิดนิดนึงนะครับ เพราะว่านี่มันจะสะท้อนกระจกด้วย นี่นะครับ เห็นสนามบอลโรงเรียน น่าจะสาธิตสวนสุนันทา นะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าราชภัฏพระนคร เนาะ ประมาณ
ราชภัฏพระนคร
เราใช้ ที่ ประมาณ อีก5สถานีมั้ง ราชภัฏพระนคร นะครับ อันนี้นี่ถ่ายแบบลองเทคเลยอะ อยากรู้ว่าเป็นยังไง มีตัดช่วงไปตอนหนึ่งตอน จ่ายบัตร นะครับ ไม่ได้จ่ายบัตรรับบัตร ลองดู ระหว่างนี้ดู ที่นั่ง ประมาณนี้นะครับ ไม่อยากรบกวนเขานะครับ ก็ต่อ
สถานีต่อไป หลักสี่ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงได้ที่สถานีนี้ Next station หลักสี่ Interchange with Red Line Commuter Train.
กำลังจะเข้าหลักสี่นะครับ หลักสี่เสร็จก็เป็น โทรคมนาคมแห่งชาติศูนย์ราชการแล้วก็แจ้งวัฒนะ14ไม่ไกล นะครับ จากหลักสี่ก็ไปเชื่อมกับสายสีแดงได้ด้วยนะครับใครจะไป่
หลักสี
เข้าไปในบางซื่อหรือว่า รังสิต ก็ไปสายสีแดงได้ด้วย นะครับเดี๋ยววันหลังค่อย ถ่ายว่ากันนะตรงนี้เห็น ลิฟต์โดยสารพอดีนะครับ ดีงามมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดวอนช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ
คนรอลง
Attention, please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไปโทรคมนาคมแห่งชาติ Next station, National Telecom.
ตรงนั้นก็สนาม TOT นะไม่ได้ใช้งานแล้วเห็นไฟลิบๆเป็นสนามฟุตบอลของอดีตสโมสร องค์การโทรศัพท์หรือว่า TOT นะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้งานนานแล้วน่าจะปล่อยให้ทีมไหนทีมนึงเช่าหรือเปล่าเพราะว่า TOT เองยุบสโมสรไปแล้วนะครับ ไม่รู้จะเห็นกันไหมไว้เดี๋ยว กลางวันค่อยมาถ่ายกันใหม่ดีกว่า
โทรคมนาคมแห่งชาติ National Telecom.
เห็นผมด้วยดีงามสะท้อนเห็นตัวเอง โทรคมนาคมแห่งชาติ ไม่มีคนขึ้น อาจจะ เลยช่วงเลิกงานไปแล้วคนน่าจะขึ้นกันไปหมดแล้ว เนาะเดี๋ยวดู ศูนย์ราชการอีกทีหนึ่ง รอดูนะครับ จะมีป้ายบอกนะครับ
สถานีต่อไป
ก็จะเริ่มจากแบบมีนบุรี
ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ
ไปศูนย์ราชการนนทบุรีเลย
Next station Government Complex
นะครับ สะดวกดีสะดวกดีนะครับ เดี๋ยว ดูวิวกันต่อดีกว่า คือ มันสะท้อนกระจกอะนะ ก็เลยแบบ ทำอะไรไม่ได้ จะไปถ่ายในรถบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็เกรงใจคนอื่นเขา นะครับ ไว้กลางวันค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆ อยากดูว่า ไม่อยากหยุด เพราะว่าอยากดูว่าเราใช้เวลาเดินทางจาก วัดพระศรีไปถึงบ้านแจ้งวัฒนะ14นี่กี่นาที นะครับ
ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ Government Complex
อ่ะ เห็นทางเดินอีกทีนี่ตัวสถานี เวลาขนาดนี้ไม่ค่อยมีคนใช้กัน เพราะว่าเลยเวลาเลิกงานไปแล้วนะครับมี คนขึ้นเหมือนกันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
มาดูดีกว่า กฎกติกาห้ามสูบบุหรี่
ขอบคุณค่ะ
ห้ามใช้วัตถุไวไฟ นะครับอันนี้เป็น
Attention, please mind the gap between train and platform.
เวลาเขาเรียกว่าเกิด เหตุอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ดึงสลักนี้ ประตูก็จะเปิด ด้วยปกติประตูจะเปิดอัตโนมัติแต่ว่าถ้าเราดึงสลักนี้เราจะเปิดด้วยมือตัวเองได้นะครับ แต่อย่าไปดึงด้วยแบบไม่มีเหตุจำเป็นนะแบบว่า โดนปรับนะ เนาะมาดูกันต่อ น่าจะถึงบ้านแหละ
สถานีต่อไป แจ้งวัฒนะ 14 Next station แจ้งวัฒนะ 14
ถึงแล้ว ถึงแล้วหรือยังยังใกล้แล้ว เห็นวิวข้างล่างนะ ไม่เห็น <laughs> เห็นวิวในรถสะท้อนกระจก
แจ้งวัฒนะ 14 แจ้งวัฒนะ 14
โอเคถึงบ้านเรียบร้อย สถานีแจ้งวัฒนะ14นะครับนี่ ว้าวมากอันนี้ก็เป็นบันได นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูลิฟต์ หน่อยแล้วกัน เนาะ อันนี้เดินไล่ไปหน้าขบวน รถก็ออกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลิฟต์โดยสาร เนาะดีงามมีเลื่อนลงไปแล้ว เดี๋ยวเราลงลิฟต์หน่อยดีกว่าเนาะเพราะว่า เราลองเดินลงบันไดไปเมื่อครั้งที่แล้วแล้ว นะครับอ่ะกดลิฟต์ นะครับ แล้วก็นี่เขาบอกว่าห้ามใช้ขณะเกิดเพลิงไหม้ห้ามเด็กใช้ลิฟต์โดยลำพังแล้วก็ เอื้อฟื้นแก่ผู้พิการและผู้สูงอายุนะครับ ลิฟต์โดยสารได้13ไม่เกิน13คนนะครับอ่ะลิฟต์เลื่อนขึ้นมาแล้ว อ่ะเปิด นะครับแล้วเราก็ กดไป
ประตูลิฟต์กำลังปิดค่ะ
ถูกชันไหมวะ
The elevator door closing. ลิฟต์กำลังลงค่ะ
มีกระจกด้วยดีงามเห็นตัวเองด้วย
The elevator is going down.
นะครับ เย่
Second
รู้สึกดี
floor.
ออกแล้วนะครับ
ประตูลิฟต์กำลังเปิดค่ะ The elevator door opening.
แล้วเราจะต้องไป บ้านหนูอยู่ฝั่งโน้นเนาะออกมา เราต้องออนนี่ไงประตูทางออกนะครับอันนี้กว้างๆหน่อยให้คนแบบรถเข็น แล้วก็มารูปกติ นะครับ หลอดไป โอเค เดินออก นะครับ ตรงนี้ก็แบบ ประตูเซ็นเซอร์ เนาะ แล้วก็ ทำกันไป นี่ บิ๊กซีแจ้งวัฒนะตอนกลางคืน สีสวยเชียว แต่สมัยผมย้ายมาอยู่บ้านนี้ใหม่ๆเมื่อประมาณ เกือบ เกือบจะ40 ปีที่แล้ว ต้องบอกว่า ห้างเนี้ยมันแบบ เฮ้ยแต่ห้างมันเปิดตอนไหนวะ จำไม่ได้แล้วว่าสีแบบเขียวแป๊ดทั้งห้างเลยเขียวเหลืองแดงอ่ะ สุดจริง นะครับ อ่ะ อันนี้ ลงทางนี้ได้เนาะแต่ เราจะไปซื้อข้าวกัน เราจะไปซื้อข้าวเราก็จะไปลงทาง สมมุติถ้าเราจะข้ามฟากไปทางโน้นอย่างเดียวอะ ได้ไหม น่าจะได้นะก็คือ เดินผ่าน แล้วก็สแกน เขาเรียกว่าตรวจกระเป๋า แล้วก็ข้ามไปลงทางนั้นได้ ก็ดีเพราะว่าเซเว่นอยู่ทางนั้น ตอนนี้เราจะไปตลาดนัดแถวบ้าน ก็เลยมาทางนี้ นะครับ ก็ ดีงามที่สุด เลย นะครับ ดีงามมากดีงามมากอ่ะ อันนี้บันไดขึ้นบันไดเลื่อนยังไม่เปิดใช้ นะครับก็ใช้ลิฟต์ไปหรือใครชอบเดินอย่างนี้ก็เดิน แต่ว่า อย่างที่บอกก็คือเดินระวังนะครับอย่าเล่นโทรศัพท์นะอันนี้ผมแบบ พอดีอัดคลิปไงก็จะพยายามเดินระวังที่สุดอะแต่แบบปกติอะอย่า เวลาเดินลงอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าอย่าเล่นโทรศัพท์ แม่งอันตรายมากก็ล้มทีนี้หัวล้างข้างแตกเผลอๆจะพิการเผลอๆจะตายเอาเลยก็ได้ นะครับก็ ดูกัน เนาะ ผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอ ปิดคลิป แบบ อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นอีกคลิปที่ไม่เห็นหน้าค่าตาผม เนาะ อันนี้ก็จะเข้า ซอยแจ้งวัฒนะ14นะครับเดี๋ยว ให้ดูป้ายปากซอยแล้วก็ปิดคลิปเลย ป้ายปากซอยอยู่โน่นแจ้งวัฒนะ14ใกล้ๆ นะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ